เดี๋ยวคิวต่อไปนั่งรอก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณหมอไปทำธุระส่วนตัวอยู่ค่ะ
อ้าว แบบนี้ก็แย่สิ ผมยิ่งรีบๆอยู่ด้วย คุณพยาบาลครับ พอดีผมไม่ป่วย ช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ
แล้วจะให้หนูช่วยอะไรเหรอคะ บอกมาได้เลย
คือผมว่าจะมาขอถุงยางอนามัยครับ
โห นึกว่าเรื่องอะไร พูดอ้ำๆอึ้งๆอยู่ได้ มาขอเป็นครั้งแรกเหรอคะ ใหม่ๆก็เป็นแบบนี้กันทุกคนแหละค่ะ ว่าแต่จะเอาไซส์ไหนเหรอคะ
อ้าว มันมีไซส์ด้วยเหรอครับ ผมก็เพิ่งจะรู้นี่แหละครับ งั้นคุณพยาบาลช่วยเช็คให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองไซส์อะไร
อ้าว ซะงั้น โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูเช็คให้แล้วกัน ไม่ต้องเกร็งนะคะ เดี๋ยวหนูเช็คให้ ก่อนอื่นก็ต้องทำให้นกเขาตื่นก่อน
เป็นยังไงบ้างครับคุณพยาบาล พอจะรู้ไซส์บ้างหรือยังครับ
หนูว่าพี่ไม่ต้องใช้ละมั้งถุงยาง เอากระดาษทิชชู่ก่อนไหมคะ ตอนนี้มือหนูเลอะไปหมดแล้ว
อี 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 อี